ก็สวัสดีชาว Genshin Impact ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาเก็บตก ไอ้ลูกวิญญาณของ เมืองลมครับ ผมว่าหลายๆคนก็ ไล่เก็บกันแล้ว สุดท้ายก็ หาไม่ครบทั้งๆที่เปิดเว็บดูแล้ว ไม่รู้ว่าจะอาจจะตกหล่นตรงไหนหรือว่ายังไงเดี๋ยวผมจะเก็บตกที่ตกหล่นอาจจะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็น หรือว่าใน minimap มันไม่ขึ้น ไอคอนดาว เพราะว่ามันอยู่สูงหรือว่ามันอยู่ใต้ดินอยู่ลึกเกินไปอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ บอกจุด point สำคัญสำคัญฮะที่ส่วนตัวผมก็พลาดต้องไล่มาเก็บตกเหมือนกันฮะ อาจจะเป็นจุดเดียวกันที่เพื่อนๆกำลังหาอยู่ก็ได้ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดแบบให้ดูก่อนแล้วกันครับว่า จุดที่จะเก็บตกส่วนใหญ่ มันจะอยู่ตรงไหนกันฮะ ช่วงแรกๆเราจะเริ่มไล่เก็บ นี่ฮะ มองไปตามที่วงกลมครับเพราะผมเล่นจออยู่ฮะ พวกโซนนี้ฮะ โซนนี้ฮะ เอาเป็นโซนทางซีกซ้ายก่อนแล้วกันซีกซ้ายนี่คือเห็นด้วยตาเปล่าได้ฮะเก็บได้ตามแก้ puzzle ง่ายๆก็เก็บได้ละ โซนนี้ซีกนี้ แล้วก็จะมีอยู่ บนบนทางเข้าดันตรงนี้อีกอันหนึ่งฮะ ส่วน ข้างบนมีจุด ที่ซ่อนอยู่ก็จะมี ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น หินกบเอาไว้ฮะต้องต้องกระเทาะหินออก ต้องกระเทาะหินออกตรงนี้ฮะ ส่วนสอง สามตรงนี้ มองเห็นด้วยตาเปล่าหมดครับไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนตรงมุมนี้ครับ มันจะอยู่ขอบหน้าผา ก็อยู่ไม่ลึกฮะอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆเหวใกล้ๆขอบเหวเลย ไปอยู่ใกล้ๆลองไปเปิดเว็บแล้วก็ไปตามจุดแล้วก็โดดลงไปแล้วก็เจอเองฮะตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็มองเห็นด้วยตาเปล่าครับก็เก็บได้ง่ายๆส่วนตรงนี้ มันอยู่ใต้เหวฮะ ต้องโดดลงไปฮะลึกลึกพอสมควรแล้วตรงนั้นก็จะมีบอล เหมือนกับฝั่งนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่า แถวๆฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะที่ว่าต้องโดดลงไปตรงเหวถ้าจำไม่ผิดนะ อืมแล้วก็มาไล่เดี๋ยวผมไล่มาทีละโซนนะครับ ก็พวกนี้ก็จะเห็นด้วยตาเปล่าเห็นด้วยตาเปล่า อันนี้ก็เห็นด้วยตาเปล่าเหมือนกัน ตรงนี้ก็ ขึ้น มาตรงนี้กระโดด เห็นด้วยตาเปล่า เดี๋ยวตรงที่ผมอยู่เดี๋ยวผมจะบอกว่าจะเก็บยังไงไว้ที่หลังแล้วกันนะ พวกนี้ส่วนใหญ่อ่า จะเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็มีหินกบบ้างครับ ตรงนี้ก็ผมไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้เพราะมาย้อนเก็บเหมือนกัน หน้าหินกบน่าจะอยู่ตรงนี้นะ หินหินที่กบไว้ ส่วนตรงนี้ก็ ก็แก้ puzzle เอาแล้วกันฮะ เดี๋ยวถ้าจะบอกหมดมันก็ไม่สนุกฮะ มันจะอยู่ตรงเกาะแล้วก็อยู่บนตรงอยู่บนอากาศฮะ ตรงนี้อยู่บนฟ้าก็ไม่สูงเท่าไหร่ฮะ มองเห็นด้วยตาเปล่าเหมือนกัน แล้ว ตรงนี้ก็จะอยู่ ใต้ตึก ตรงที่มีโกเลมฮะ ส่วนแถวๆนี้ก็จะอยู่ตรงซอกหิน อยู่ในซอกหินเหมือนเหมือนเป็นถ้ำเล็กๆ ก็เพราะว่าในใน minimap มันจะขึ้นเป็นดาวให้เราหาอยู่แล้วฮะ น่าจะหากันไม่ยาก ส่วนตรงนี้ก็เห็นด้วยตาเปล่าฮะ โซนนอกพวกนี้เห็นด้วยตาเปล่าหมดฮะ แล้วก็ตรงนี้ จำเป็นต้องขึ้นไปข้างบนฮะ เราจะเลาะเลาะพวกพวกรูนพวกซากปรักหักพังขึ้นมาตรงนี้ฮะ แล้วขึ้นไปตรงหน้าผา แล้วเราก็โดดลงมา ก็จะเห็นหอคอยฮะ ต้องต้องลงตะกลางตรงตรงกลางรูหอคอยฮะ ถึงจะเก็บได้ มันจะมีช่องปล่องเหมือนปล่องไฟฮะ เป็นเสา เป็นต้นเสาต้นเสายาวๆ แต่ว่ามีรูตรงกลาง เราต้องโดดจากที่สูงเพื่อเข้าไปฮะ แล้วก็ตรงนี้จะใช้การเปิดเสาลม เดี๋ยวผมจะ สองตัวนี้ก็มองเห็นด้วยตาเปล่าฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูฮะ เอ้ยไม่ใช่ทำให้ดู เดี๋ยวผมจะ มาดูที่ที่ที่เปิดเสาลมแล้วกันครับ
冒険も商売もチャンスは一瞬なの。
ที่แรกที่ผมตกหล่นไปก็ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ก็เอาตัวลมมาเปิด แล้วก็เก็บ เก็บลูกลม เพื่อให้ลมมันเปิดฮะ
行こうよ。
อันนี้ผมเปิดไปแล้วฮะ แล้ว ไอ้วงแหวน ปกติถ้าเปิดแล้วมันจะมีวงแหวน พุ่งขึ้นไปบนฟ้าฮะ สังเกตที่ minimap ผมอะผมติ๊กดาวไว้ นั่นแหละครับ มันจะอยู่บนฟ้าข้างบนนี้ฮะ เราต้องมาเปิดเสาตรงนี้ โอเคครับ ผ่านไปที่แรกเดี๋ยว ผมจะตัดไปอีกที่หนึ่งเลยแล้วกันฮะ เอ่อ ผมว่าก็ไม่ต้องดีกว่าฮะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกแล้วกัน ก็ตรงนี้ฮะ ก็จะมีเสาลมเหมือนกันฮะ น่าจะอยู่ราวๆนี้ฮะ มีเสาลมเหมือนกัน ตรงนี้จะ ถ้าเดินตรงพื้นจะมองไม่เห็นฮะ จะมองไม่เห็น เราต้องเดินเดินไปเราจะมีเสาลมแล้วก็ตีลมฮะ เอาลมมาตี แล้วมันจะมีลมพุ่งขึ้น แล้วก็วงแหวน อยู่สูง ตัวนี้อยู่สูงมากฮะ เดินบนพื้นมันไม่ได้แบบมันมันมันไม่โชว์ รูปดาวให้ดู ก็น่าจะที่ตกหล่นก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ พวกนี้ก็แก้ puzzle ง่ายๆฮะบางบางจุด ตรงนี้ก็ ทำ quest ฮะทำ quest จะมี เอ็น พี ซี อยู่ใกล้ๆฮะทำ quest quest เปิดหมดแล้วก็จะขึ้นไปตรงยอดไม้ข้างบนได้ แค่นั้นเองครับ คลิปนี้ก็จะสั้นๆแค่นี้ฮะ ถ้าใครยังหาไม่เจอตกหล่นตรงไหนอีกฮะ ก็ลอง ดูในเว็บ ซะส่วนใหญ่จะซ่อนอยู่ใต้หิน กระโดดเก็บ ไม่น่าจะยากฮะ ส่วนที่ซ่อนๆกันอยู่ผมตกไปตรงนี้ฮะ มีตรงนี้ฮะ ไม่เจอแล้วก็ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับไม่เจอ ส่วนเกาะร้าง ไม่ใช่เกาะร้างสิเกาะที่ไม่มีอยู่ในแมป มันมีวิธีไปฮะเพื่อนๆสตรีมเมอร์ใน YouTube เขาก็ทำอยู่ จะโดดจากตรงนี้ ไปก็ได้ฮะแต่ว่าก็ต้องใช้ลมสองแล้วก็เอา ember กระโดดฮะ หรือว่าจะใช้ลมกับน้ำแข็ง ทำเป็นทางเดินไปฮะ ลองหาดูใน YouTube ได้ฮะอีกวิธีหนึ่งแบบเกรียนๆก็มีฮะโดดจากตรงนี้ โดดจากตรงนี้ลงไปฮะมันจะมีถ้ำแล้วก็เดินใต้น้ำไปนะวิธีเกรียนๆนะใช้ใช้บั๊กเดินไปมีสามวิธีฮะ ไปที่เกาะ เอ่อเขาเรียกว่าเกาะ เกาะที่ไม่มีในแผนที่ฮะ ไม่รู้เรียกว่าเกาะอะไรเหมือนกัน ไปที่นั่นก็จะมีกล่องมี quest ให้ทำเหมือนกันฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาฝากเผื่อไว้ประมาณนี้แล้วกันว่าพอดี เพื่อนๆน้องๆผมเขาตกหล่นกันเยอะฮะแล้วก็หากันไม่เจอวุ่นกันใหญ่เลย ก็เลยมาทำแบบ รวบรัดให้ดูฮะ ถ้า พูดไม่รู้เรื่องลิ้นพันกันก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
また、え？